ครับโอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม เอทีเช่นเคยนะฮะ มาใน ID นามิอีกแล้วครับเขาบอกให้ผมเล่น ID เขาแล้วเขาไปเล่น ID ผมซึ่งลงแรงนะครับ ก่อนที่เน็ตจะหมดนะครับจัดกันยาวๆสัก2 part ไว้เลย ถือว่าอัดนานอยู่นะ EP 1และ EP 2ครับเป็นมานั่งภาคย้อนหลังคือเก่า <laughs> มานั่งภาคย้อนหลังเช่นเคยนะฮะ ท่านผู้ชมอาจไม่เข้าใจนะครับว่าผมแชทอะไร เป็นบ้าที่คอนเขาสิดึกหัว ครับก็ช่างมันนะครับ ไม่ต้องเข้าใจหรือว่าจะให้เข้าใจวะ ช่างนะครับ มาลุยกันที่ตาแรกเลยนะฮะ ได้เล่นไอดีโหดครับ โอ้โห ทีมเราโดนนำนี่ว่ะ จัดไปก่อนเลยครับดาร์คคู่ใจ มานั่งภาคย้อนหลังไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่านะ มาอีกตัวว่ะ เพื่อนก็โหดอยู่นะฮะ เฮ้ยมีอีกตัวขอ โอ้โหไม่ไหวนะฮะตายพี90โอ้โหทีมผมมีแต่สีขาวแบบนี้เลยเหรอ ก็แย่อยู่เอาออกก่อนครับมันเคียงมือเหลือเกิน นี่ครับสเต็ปยิงดาร์กระยะไกลนะฮะ อีกตัวไว้อีกตัว ได้อีกหนึ่งโอ้โหอีกตัวปล่อยให้เพื่อนเก็บนะครับกุ้งเก็บไปแล้วครับ มาแบบ SANJI กับนามิครับ นานๆที อัดคลิปด้วยกัน <laughs> คือกุ้งเขาก็อัดนะผมก็อัดเหมือนกัน ต่างฝ่ายก็อัดเล่นไปด้วยกันอ่ะ เฮ้ยหัวแตกไปดี ทีมโอ้โหทีมยังไม่นำนะครับยิงขนาดนี้ไอ้พวกเพื่อนไปปล่อยไก่อะ โทษทีมไปก่อนละ กำ แย่ครับแย่ ผมนี่แหละแย่ เฮ้ยโอ้โหมาแอบเนียนเกินไปไหมหัวแตกได้ไงก็งงอยู่นะ วันนี้วันอาทิตย์เน็ตหมดแล้วเนี่ย โอ้ยขอก่อนจะได้เปล่า ไม่ได้ฮะโอ้39 ต่อ 33นะครับจะแพ้ไม่ได้นะฮะ เพื่อนอย่าเพิ่งไปแจกกันเราอีก5ตัว อีก5ตัวเดี๋ยวโชว์เก็บหมดครับเก็บไปหนึ่ง ไปอีกสอง แล้วครับสองละ reload แป๊บ reload แป๊บ สองสามอีกตัวสุดท้ายขอ อีกตัวสุดท้ายกูอยากแป๊บ <laughs> มันเพิ่งเกิด เอาดิโอ้โหเพื่อน คิวไป9ตาย2อ่ะ มาต่อกันอีกด่านเลยนะครับผม ก็ลงลุยแรงไปต่อกันเลย เมื่อคืนนี่นอนดึกอาจมีคนเข้ามาดูอยู่นะตอนที่ว่าสตรีม นี่ต้องรีบเอามาพากครับไม่งั้น เดี๋ยวเน็ตหมดก่อนไม่ได้ลงไว้ ลุยกันตาที่สองเลย จัดกันไปยาวๆแล้วครับ2 part 2 EP ดึกแฟตไปก่อน ดึก เข้าใจว่าดึกนอนดึกอย่านอนดึกนะครับมันปวดแขน นี่มุกอีกแล้วใช่ป่ะโอ้โหมุก5 บาท 10 บาทก็จะเล่นนะฮะ กูแอบ reload ก่อนเป็นโหมด hunt นะครับผม นี่ fuck งงเลย คลิปที่แล้วเขาบอกว่าผมคำหยาบเยอะเกินเดี๋ยวจะ มันก็ออกมาตามอารมณ์ของคนพากย์นะมาดูนามิเล่นกันนะฮะ นามิเล่น snipe นะครับ นามินั่นแหละแต่เขาเล่นไอดีซันส่วนซันก็ดันมาเล่นไอดีนามิ เขาเป็นคนบอกเองนะครับว่าให้ผมเข้ามาเล่นไอดีนี้ไอดา ไอจีอีแม่นโคตรแล้วครับ กุ้งโอ้โหกุ้งเก็บไปกุ้งโหดนะครับ คือดูคลิปผมแล้วก็ไปดูคลิปกุ้งด้วยนะคลิปของนามิ ต่างฝ่ายต่างอัดครับอัดทั้งสอง ดึกไปเยอะๆเลยโอ้โหมีตัวโดนระเบิดผมด้วยนะฮะส่องไว้ซูมยิงไปงั้นละ เผื่อมีตัววิ่งมาต่ำนะครับ เฮ้ยเอาดิ ยิงสับไม่โดนวะ ไม่โดนอีก เอากำ แชทเด้ง เฮ้ยเพื่อนเราโหดนะฮะ ตอบแชทแป๊บนึงครับจากคนทางบ้านพะนะ <laughs> ยังฝืนใจตัวเองว่างั้นโอ้โห ไปคุยกับเขาเนี่ยทั้งที่เขาก็มีเจ้าของอยู่แล้ว แบบ ชั่วร้ายสิบหายเลย ST เรา โอ้ยอยู่หลังกำแพงนี่หมดแล้วครับสองโอ้โหถอยก่อนถอยก่อน ขอถอยก่อน ไม่ไหว เข้าไปนี่ตายแน่นอนสไนผมไม่ค่อยถนัดด้วย ออกมารอหลอยครับจอบเอาจอบเอา อุ้ยหลังก็ไม่ทัน เฮ้ยเอาดิโอ้โหเข้าไปกลางลำ เฮ้ยมันไม่เห็นเราครับมันไม่เห็นเรา ฟักมันไม่เห็นเราเราก็ยิงมันไม่ได้ไปแล้วก็กุ้งเก็บ นั่นไง เป็นบ้าที่ขอนเขาสิดึกหัวเอาฮะ อาลีหันแล้ว ไม่ต้องสับ ปืน ลุยกันต่อเลยฮะ เรานำไปแล้วครับ3วินโอ้โหไม่ทันมาดัก GE มันแบบโหดครับยังไม่กล้าเอาไปวัดกับมัน โอ้โหฟุกอีกตัว นี่คือความฟุกของ ST นะฮะเอา <laughs> อุตส่าห์มาแบบเท่แล้ว ขอเท่อีกหน่อยก็ไม่ได้เอ้าสไนแล้วพี่ลั่นเหรอสไนต่อเลย ขอดึกไปเยอะๆก่อนนะฮะดึก <laughs> ดึกอีกแล้ว ยังไม่ค่ำเลย ไม่คนละดึกครับไม่ใช่ดึกแบบนั้นดึกแบบ นั่นมันคือ <laughs> กลางคืนแต่ดึกแบบนี้มันคือแบบคำว่าอะไรวะ ข่วง เอ้ยก็พูดไทยไม่ขอดอีกแล้ว โอ้โหตายกันหมดเลยครับเหลือกุ้งคนเดียวครับ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงจะสามารถช่วยทีมได้หรือได้โอ้โหกำ จับดาร์กขึ้นมาเผื่อมันเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นว่างั้นโอ้โห อย่างอีกยาวครับนั่งไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งยิงทะลุมา อ่านคำหยาบหลุดอีกแล้วขออภัยครับหากมีคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยครับคือแบบ ตามอารมณ์ว่างั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ เย็ดเช่ดาร์ก9ตายดาร์ก7นะฮะ มันโหดว่ะเดี๋ยวเอานี่ลงก่อนตอนนั้นเล่น P90 ไง มันต้องลากยิงก็เลย ปรับให้มัน ปรับหน้าจอขึ้นเยอะๆหน่อย ว่างั้น มันเริ่มไล่มาแล้วครับ สีตองฟักปาระเบิดไม่ข้าม คนยิ่งกำลังหิวแล้วส่งรูปอะไรมาอย่าบอกนะว่ารูปกับข้าวอ่ะโอ้โหกำเลย นั่นไง ยำตีนโอ้โหอาหารแบบน่ากินมากเลยไหมนั่น กินเผื่อแน่ คนยิ่งลุกไปไหนไม่ได้ทำไมลุกไปไหนไม่ได้ครับคือแบบ ขาบวมเลย เมื่อคืน stream ไอ้สักดอกกุหลาบไปนั่นแหละแบบบวมใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราบอกว่าอาบน้ำก่อนครับที่จริงก็ยังเล่นเกมอยู่นี่แหละ เอาไปใช้ได้ครับสำหรับ ใครที่มีคนมาคุยด้วยเวลาเล่นเกมโอ้โหฟุก แบบเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยเขาบอก เขาแบบ ไม่อยากคุยละ เอาคือลูกได้สัก กำ โอ้โหมีย้อนนะนั้น ผมบอกว่าลุกไม่ได้แต่บอกว่าไปอาบน้ำก่อนโอ้โห จะแถไม่เนียนอีกแล้ว ลุกได้อยู่แล้วแต่มันลุกยากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามันแบบไหน ไอ้ที่ว่าเมื่อคืนเนี่ยตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ ก็ประมาณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง สำหรับ part นี้ก็มาอัดเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกัน part หน้าครับ bye